ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ที่บูธ Geely ในงาน Motor Expo 2024 หลายคนรู้กันดีว่า Geely เนี่ยเป็นบริษัทแม่ของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอีกหลาย ๆ แบรนด์ ที่อยู่ในงานนี้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่งเริ่มมีการปรับเปลี่ยนภายในองค์กรนะ มีการดึงแบรนด์นู้นแบรนด์นี้กลับไปกลับมาเนี่ยเพื่อ efficiency ในการทำงานนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนี่คือแบรนด์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่คุมอีกหลายแบรนด์อยู่ในเมืองจีน แล้วก็ในตลาดโลกด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยคนที่เข้ามาดูแล Geely ในประเทศไทยคือทางธนบุรีนะครับ เดี๋ยว Ken จะเล่ารายละเอียดให้ฟังด้วยเนาะว่ากลุ่มธนบุรีเนี่ยเขาทำ business อะไรมา แต่ไฮไลท์สำคัญในคลิปนี้ครับผมคือราคาของคันนี้ครับ Geely EX5 มี 2 รุ่นด้วยกันนะครับ มองไวๆเนี่ยจะต่างกันที่ตัวเริ่มต้นจะมีแค่เบาะสีดำนะครับ Dark Blue แต่ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับจะมีเลือกได้ทั้ง 2 สีคือ Dark Blue แล้วก็ตัวที่เป็นภายในสีขาวก็เลือกแล้วแต่ชอบได้เลยนะ มีออปชันรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งเดี๋ยว Ken จะสรุปให้ฟังด้วยว่าทั้ง 2 รุ่น ในราคาที่ต่างกันได้ออปชันอะไรที่มากกว่าน้อยกว่ากันด้วยนะครับไลค์ Subscribe นะครับเห็นราคาแล้วมีความคิดเห็นยังไง คุ้มไหมขายได้ไหมน่าสนใจหรือเปล่า Ken ชอบตรงที่ เฮ้ยดีไซน์ก็เตะตาดีแล้วข้างในอ่ะโคตรกว้างเลยครับ การทำตลาดในประเทศไทยของ Geely เนี่ยนะครับจะผ่านทางธนบุรีพาณิชย์กรุ๊ปนะครับเป็น distributor อย่างเป็นทางการ ถามว่าแตกต่างกับใครหรือเหมือนกับใครเนี่ยก็จะในลักษณะเดียวกันกับทางเรเว่นะครับที่เป็น distributor ให้กับ BYD นะครับโดยหลายคนจะรู้กันดีนะว่า Geely Group เนี่ยเขาจะมีรถ ในหลากหลายแบรนด์เลยนะครับที่เป็นบริษัทลูกอย่าง Zeekr Volvo Polestar Lotus Lynk & Co Riddara Proton Smart และ Livan Auto นะครับแต่ว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะทำงานแยกกันเป็นเอกเทศครับ ส่วนธนบุรีพาณิชย์กรุ๊ปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรม automotive มาอย่างยาวนานนะไม่ว่าจะเป็น dealer ตัวแทนจำหน่ายของ Mercedes-Benz นะครับ บริษัทผู้ประกอบรถยนต์ของ Mercedes-Benz และรถยนต์ไฟฟ้า 100% อย่าง EQS รวมถึงครับเป็นบริษัทที่ผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าและไฮบริดให้กับ Mercedes-Benz ด้วย โดย Geely EX5 ครับสร้างบนแพลตฟอร์ม GEA ครับหรือ Geely Global Electric Architecture ครับเริ่มใช้ใน EX5 คันนี้เนี่ยแหละครับพัฒนามาเป็นแพลตฟอร์มพื้นฐานไฟฟ้า 100% BEV โดยเฉพาะครับแต่ก็เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นไฮบริดได้อีกด้วยนะครับโดยที่ Geely เขาจะเรียกขุมกำลังไฮบริดของเขาเนี่ยว่า EMI แบตเตอรี่ที่ใช้ครับจะเป็น Geely Short Blade Battery นะครับติดตั้งเป็นแบบ Cell to Body โดยแบตเตอรี่ของเขาผลิตโดย S-Volt จุดเด่นหนึ่งคือระบบขับเคลื่อนนะครับ Electric Drive Unit ของ Geely เนี่ยได้รางวัล Best Powertrain ครับระดับ Top 10 ในปี 2024 จากประเทศจีน โดยขุมกำลังของเขาครับผลิตในโรงงานของ Geely ซึ่งโรงงานแห่งนี้ครับยังผลิตมอเตอร์ของแบรนด์ในเครืออย่าง Lotus อีกด้วย Geely EX5 นะครับในประเทศไทยของเราจะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันคือรุ่น Pro และรุ่น Max นะครับมิติตัวถัง 4,615 คูณ 1,901 คูณ 1,670 นะครับฐานล้อ 2,750 อันนี้ยาวกว่า ATTO 3 แต่สั้นกว่า aion V เนี่ย 5 มิลลิเมตรพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ย 461 ลิตรเลยทีเดียวนะครับเวลาพับเบาะแถว 2 ลงมา 1,877 นะครับน้ำหนักตัวรถเนี่ยทั้ง 2 รุ่นจะแตกต่างกันตัวเริ่มตัน 715 นะครับตัวท็อปตัน 765 โดยขุมกำลังของรถคันนี้นะครับมอเตอร์ไฟฟ้าขับหน้า 218 แรงม้า 320 นิวตันเมตร0ถึง100เนี่ยมีความแตกต่างกันนะแรงม้าแรงบิดเท่ากันแต่ว่าตัวเริ่มเนี่ย0ถึง100ใน 6.9 ตัวท็อปครับ0ถึง100ใน 7.1 top speed 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโหมดการขับขี่ Eco Normal Sport ครับโดยแบตเตอรี่ที่เขาใช้เนี่ย 60.22 กิโลวัตต์อาวเป็นแบบ Short Blade Battery LFP นะครับระยะการใช้งานนะครับถ้าเป็น NEDC เนี่ย 495 และ 490 แต่ถ้าเป็น WLTP ครับอยู่ที่ 430 และ 425 กิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จนะครับโดยที่รองรับการชาร์จเนี่ย AC 11 กิโลวัตต์นะครับส่วนถ้าเป็น DC เนี่ย 100 กิโลวัตต์เลยทีเดียวครับสามารถจ่ายไฟ Vehicle to Vehicle หรือว่า V2V ได้ด้วยนะครับช่วงล่างเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link Disc Brake ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับโดยที่ Disc Brake ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบมีช่องระบายอากาศมาให้ด้วยครับ ทั้ง 2 รุ่นคุณได้มือเปิดประตูซ่อนเหมือนกันนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าเหมือนกันที่มาพร้อมกับระบบไล่ฝ้าด้วยนะแต่ที่แตกต่างกันไปคือตัวท็อปคุณได้ Panoramic Sunroof นะครับพร้อมม่านบังแดดแล้วก็ฝาท้ายแบบ Power Tailgate One Touch นะครับแต่ rack หลังคาภายนอกเนี่ยเหมือนกันเรียกว่าดูไม่รู้เลยไฟหน้า LED พร้อม Daytime Running Light นะครับไฟท้าย LED พร้อมไฟเบรก LED ครับไฟตัดหมอกหลังมีเหมือนกันทั้ง Pro และ Max ครับส่วนภายในเนี่ยพวงมาลัยปรับ4ทิศทางวัสดุตกแต่งพวงมาลัยครับเป็นแบบไมโครไฟเบอร์จอกลาง 15.4 นิ้วจอเรือนไมล์ 10.2 นิ้วกระจกหลังลดแสงอัตโนมัติเบาะผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า6ทิศทางครับเบาะผู้โดยสารปรับไฟฟ้า4ทิศทาง เบาะผู้โดยสารแถว2นะครับสามารถปรับพับแบบราบได้เลยนะ60 40แต่ว่าที่แตกต่างกันนะครับคุณจะได้กระจกนะครับหลังที่บังแดดตอนหน้าพร้อมไฟส่องสว่างเบาะคู่หน้านวดได้นะครับแล้วก็นะครับสวิตช์ควบคุมเนี่ยที่ข้างเบาะผู้โดยสารตอนหน้าครับรวมถึง Ambient Light 256 เฉดสีด้วยกันรุ่น Max นะครับหรือว่าตัวท็อปเนี่ยจะได้เพิ่ม Head Up Display 13.8 นิ้วเบาะผู้ขับขี่ Memory ได้แล้วก็ควบคุมครับไฟสูงอัตโนมัติครับลำโพงตัวท็อปเนี่ยจะเป็น 14 ลำโพงบวกลำโพงที่เบาะนั่งผู้ขับขี่ครับอีก 2 ลำโพงในขณะที่ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะได้ลำโพงแค่ 6 ตำแหน่งครับพอร์ต USB A 2 ตำแหน่ง USB C 2 ตำแหน่ง Wireless Charge ระบบนำทาง Geely App Store ต่างๆนะครับแล้วก็ระบบ Infotainment System ของ Flyme เนี่ยมีเหมือนกันนะครับ ด้านระบบความปลอดภัยครับ นอกจากระบบความปลอดภัยพื้นฐาน ABS นะครับ ควบคุมการทรงตัว traction control brake assist ต่างๆ แล้วเนี่ย Hill Descent นะครับ Hill Start Assist เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold วัดแรงดันลมยางนะครับ แล้วก็ Airbag เนี่ย Front Airbag นะครับ กล้องรอบคัน 360 องศา ISOFIX ต่างๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่ตัว Max นะครับ เพิ่มขึ้นมาจากตัว Pro คือเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับ เพราะตัว Pro เนี่ยจะมีแค่เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังครับ เพิ่ม Adaptive Cruise Control Intelligent Cruise Control ครับ เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้านะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามี Rear Collision Warning หรือว่าช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหลังด้วย Blind Spot Monitoring นะครับ Lane Keep Assist Emergency Lane Keeping Assist ครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนในสภาวะฉุกเฉินครับ Lane Departure Warning แจ้งเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ Lane Changing Assist ครับ Rear Cross Traffic Alert RCTA RCTB นะครับ ช่วยเบรกเวลามีวัตถุตัดผ่านขณะถอยออกจากช่องจอดรถเนี่ย มีเฉพาะในรุ่นท็อปครับ มาลองดูภายในกันนะครับ คันนี้นะจะเป็นสีที่เป็นสีขาวนะครับ ฐานล้อ 2,750 มิลลิเมตรคุณดูภายในของเขาดิ ดูจากราคาที่ได้ดูจาก sizing ที่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอเคมันเป็นรถในกลุ่ม SUV ที่อาจจะไม่ได้ถูกยกสูงขึ้นมามากนักนะในมุมเคนคือถ้าดูจากพื้นถึงตัวรถอะไม่ได้สูงมาก แต่ภายในนะครับใหญ่นะ กว้างมากนะครับ ตัวเบาะตรงนี้นะ เคนขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ตัวเบาะนะ อันนี้คือชันสุด เอนได้ไหมเอนได้ นี่ หลังคากระจกนะครับ พร้อมม่านมาให้เรียบร้อยทำการบ้านมาดีว่าประเทศไทยของเราไม่ค่อยเป็นมิตรกับหลังคากระจกนะ ถือว่าทำการบ้านมาดี การนั่งการโดยสารเนี่ยเคนชอบนะครับ หลายรุ่นหลายแบรนด์เนี่ยฟอร์บอร์ดราบอย่างนี้ก็จริง แต่มันจะสูงขึ้นมาและยัดขาไปใต้เบาะหน้าไม่ได้ เพราะว่าเคนสูงตั้ง 180 แขนยาวขายาวอย่างเงี้ย อันเนี้ยฟอร์บอร์ดของเขานะครับ พื้นห้องโดยสารอ่ะมันกดลงไป แล้วเท้าเคนอ่ะสอดไปใต้ที่นั่งข้างหน้าได้ด้วย อันนี้คือความดีงาม แล้วนั่งกว้างนั่งสบายมากๆ สี two-tone อาจจะมีปัญหาไม่เป็นไร ถ้าคุณอยากได้การดูแลง่ายๆ ตัวท็อปมีแบบสีดำแบบนี้ครับ dark blue ให้เลือกด้วย กว้างจริง ในเรื่องของความสะดวกสบายนะ รถ 8-9 แสนนะทุกคน คุณดูตรงนี้นะ เก๊ะใส่รองเท้าเนี่ย ลูกเล่นดีมากนะ และอย่างที่ผมบอกว่าวัสดุหลาย ๆ อย่างอ่ะคือดีมาก ถ้าคุณบอกว่า Volvo คือดี Zeekr คือดีอ่ะ คันนี้ถ้าสังเกตพวงมาลัยอ่ะก็เป็นพวงมาลัยแบบ Zeekr จอเรือนไมล์ก็เป็นจอเรือนไมล์ของ Zeekr นะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็มีเก๊ะอีกนะครับ แล้วตรงนี้เย็นด้วยนะ นี่คือแบบอาจจะไม่ได้ใส่น้ำแล้วมันเย็นอ่ะ แต่ว่าช็อกโกแลตได้นะครับ แล้วถ้าคุณมาดูที่ด้านหน้า 490 กิโลเมตร NEDC เพียงพอสำหรับการใช้งานไหมอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในการทดสอบใช้งานจริง เบาะเป็น Welcome Seat ด้วยนะ Wireless Charge อยู่บริเวณนี้นะครับมีที่วางแก้วอยู่บริเวณนี้ เวลาเราวางขวดวางแก้วไปแล้วไอ้ตรงคอนโทรลตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ที่เป็น media อยู่เนี่ยมันจะติดแขนเราหรือเปล่า แต่ว่าคอนโซลบริเวณนี้เขียนว่าดีไซน์ออกมาดีนะครับ แล้วก็ช่องที่เป็น double layer ของเขาอ่ะคุณดูดิ วาง iPad mini ได้ชาร์จไฟต่างๆ ได้สบายเลย แล้วก็ในราคาเท่านี้นะ คุณได้ Ambient Light ในห้องโดยสาร แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยคุณได้เรื่องของระบบ safety การขับขี่ ครบครันเลย หน้าจอกลางขนาดใหญ่ นะครับจอเรือนไมล์แบบนี้ก็ตามสมัยนิยมส่วนพวงมาลัยเนี่ยรถ EV จีนก็ยังไงต้องพวงมาลัยแบบนี้จริงๆนะครับต้องพวงมาลัยแบบนี้จริงกระจกหลังตัดแสงนะครับ มีไฟหรือเปล่าอันนี้มีไฟมาให้ครบถ้วนเลยอันนี้ดีอันนี้น่ารักมากนะครับเคนว่าตัวหน้าจอ interface ของเขาอะคุ้นๆลักษณะเนี่ยผมว่ามาทางคล้ายๆ BYD หรือเอาจริงๆอะผมว่ารถจีนหลายๆแบรนด์อะ interface หน้าจอประมาณนี้แหละแต่ที่เคนรู้สึกคือเทียบกับ BYD ที่ช่วงนี้ขับบ่อยๆนะครับและอีกหลายๆรุ่นอะ คือเคนรู้สึกว่า UX UI ของเขาอะสวยใช้งานง่าย touch screen ดีติดนิ้วนะครับมี Cozy Seat ที่ใช้ปรับเบาะเห็นไหมเพราะว่าฝั่ง Passenger นะครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้ มันมีพนัก รองขาเพิ่มขึ้นมาด้วยคุณดูนะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนรถได้เอนได้นะครับแล้วก็แน่นอนเป่าลมเย็นต่างๆมีนวดได้ไหมนวดได้ปรับไฟฟ้าได้เป่าลมอัตโนมัติได้โอ้โหในราคาเท่านี้นะกับสิ่งที่ได้กับตัวถังที่ใหญ่ขนาดนี้นะหุยน่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากได้รถแบบใช้งานในชีวิตประจำวันสักหนึ่งคันนะแล้วเคนว่าอยากลองขับดูด้วยความที่ตัวถังมันใหญ่มันดูกว้างแบบนี้ครับ Head Up Display ระบบการขับขี่ต่างๆอยากรู้ว่าในการใช้งานจริงจะเป็นยังไงแต่อย่างหนึ่งที่ชอบแล้วมากเลยคือแถว2เนี่ยกว้างมากแล้วต่อให้แถว1เนี่ยนั่งกว้างมากๆขนาดนี้แล้วนะแถว2ก็ยังเหลือที่เยอะแล้วที่วางขาซ้ายเนี่ยดีไซน์ออกมาดีมากๆนะครับนอกเหนือจากพวงมาลัยนะครับแล้วก็จอที่เรารู้สึกว่าเป็นเรือนไมล์แบบของ Zeekr ยังไงก็คือของ Zeekr ที่แบบปรับนิดหน่อยอ่ะคุณจะเห็น ambient light ต่างๆเนี่ยวัสดุเนี่ย คือระดับ Zeekr เลยนะแต่ในราคาเท่านี้แล้วก็ใหญ่กว่ากว้างกว่าเน้นความสะดวกสบายมากกว่าอีกอย่างหนึ่งที่เคนชอบคือฟังก์ชันจอกลางนะครับเคนชมไปแล้วทีหนึ่งใช่ไหมที่มันใช้งานง่ายอย่างเงี้ยเมื่อกี้มาลองเล่นดูอีกทีหนึ่ง มันมีแบบ relax mode อะที่คุณสามารถเลือก ambient ในการพักผ่อนได้เขาจะเอนเบาะปรับเบาะอันนี้คล้ายๆ XPeng แต่คุณจ่ายถูกกว่า XPeng เยอะมากและเคนจะบอกว่าใช้งานง่ายมากๆคุณสามารถที่จะนั่งเบาะเนี้ยนะครับแล้วก็ให้เขาปรับเป็น relax mode อะคือ V2V ได้ V2L ได้สำหรับ camping mode อะได้อยู่แล้วจ่ายไฟให้รถจ่ายไฟออกข้างนอกจ่ายไฟให้ตู้แอร์เวลาไป camping อะคันนี้ทำได้อยู่แล้วแต่ที่เจ๋งคือเวลาเรา อยากพักผ่อนอยู่ในรถประชุมเสร็จเดี๋ยวเตรียมขึ้นประชุมอยากมีสมาธิ Relax Mode ใช้งานง่ายมากๆ และที่คุณได้ยินอยู่เนี่ยคือเสียงจาก Relax Mode นะครับหรือจะเป็น Private Mode อะ ตัวท็อปเบาะผู้โดยสารนะครับมันจะมีลำโพงอยู่2ตำแหน่งก็จะดังแค่ตัวผู้ขับขี่ได้หรือที่เคนนั่งอยู่นะครับ ความโดดเด่นคือเขามีที่เคนบอกเบาะรองนั่งแล้วพอคันนี้ลำโพงมันเยอะเป็นตัวท็อปอะซื้อตัวท็อปเลยคุณลำโพงเสียงดีมากฟังก์ชันต่างๆดีมากและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชมว่าดีมากคือในราคาเท่านี้นะคันนี้มันจะมี Air Ventilation ที่เบาะใช่ไหมครับเป่าลมสบายอยู่แล้ว ที่เจ๋งคือมันมีเบาะนวดแล้วเบาะนวดของมันครับเป็นหนึ่งในรถจีนระดับราคาเท่านี้หรือสูงกว่านี้นิดหน่อยไม่กี่คันที่ ตัวบอลนวดของมันอะขึ้นมาถึงสะบักของผมทุกคน ผมอยากอยู่ในนี้ที่ทั้งวันแล้วไม่ไปไหน <laughs> เพราะว่าเนี่ยครับผมเปิดเอน เปิดrelax mode เป็นเสียง ambient ประมาณนี้นะครับแล้วให้มันนวดอะ ผมกล้าพูดได้เลยว่าผมให้ไม่เกิน5นาทีครับ หลับแน่นอน ดีมากดีมาก ฐานล้อ 2,750 นะครับ สั้นกว่า aion V 5 มิล ยาวกว่า ATTO 3 ดูที่ Ken บอก มันดูไม่ได้สูงมากเนี่ยเทียบกับ iPhone 13 Pro เห็นปะนิดเดียว แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ มันจะมีส่วนของเคสของ Housing แบตเนี่ย ห้อยลงมาหน่อย จากตัวถังเนี่ย สักนิดนึงประมาณนี้ แต่ว่าก็แลกกันไปนะครับ ผมว่ามันก็ยังสูงอยู่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารพื้นที่วางเท้าอ่ะมันถูกดีไซน์ออกมาได้ดีมาก อันนี้ต้องชื่นชมครับ ถ้ามาชมที่งานนะครับ ตอนนี้ที่บูธ Geely จะมีแต่ตัวท็อปเนาะตัวเริ่มไม่มีมาโชว์ แต่เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้มี exterior อะไรที่แตกต่างกันยกเว้นภายในนะครับกับฟังก์ชันต่างๆ ถ้าจะแนะนำผมว่าจัดตัวท็อปไปเลย ผมชอบเบาะผู้โดยสารตอนหน้าที่มันมีรองน่องอ่ะรวมถึงเป่าลมมีนวดด้วยต่างหาก เขาตั้งใจนะครับที่จะสร้าง Geely EX5 เนี่ยการทำราคาต่างๆเนี่ยคือเขาไม่ได้ประกอบในประเทศไทยแน่นอนว่าไม่ได้เข้า EV 3.5 ไม่ได้ Subsidize นะ ราคาอาจจะดูสูงกว่าคู่แข่งอยู่นิดนึง แต่ก็มีถูกกว่าหลาย ๆ รุ่นนะครับในกลุ่มที่เป็น segment ใกล้เคียงกัน เขาหมายมั่นเลยแหละว่าจะมาแย่งส่วนแบ่งจาก ATTO 3 มาได้ ซึ่ง ATTO 3 เนี่ยขายในไทยมานานแล้ว Minor Change ที่จีนเนี่ยก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไร หน้าตาก็เหมือนเดิม ออปชันก็ไม่ได้หวือหวาสำหรับ Ken Ken รู้สึกว่า Geely EX5 คันนี้ครับ มีหลายอย่างที่น่าสนใจอย่างภายใน Headroom Legroom ความกว้างในห้องโดยสารเนี่ยกว้างกว่า ATTO 3 นั่งสบายกว่านะครับ ออปชันความสะดวกสบาย interface UX UI ต่างๆเนี่ยเจ๋งกว่า ATTO 3 รวมถึงนะครับเบาะนวดเบาะเป่าลมต่างๆเนี่ยลองใช้ดูแล้วเฮ้ยมันสบายกว่า ATTO 3 เยอะเลย ใครที่กำลังเล็งๆอยู่เนาะแล้วราคาที่แตกต่างกันเล็กน้อยเนี่ยไม่ได้มีผลมากนักนะครับ ก็อยากให้ลองมาดู Geely EX5 ลองพาที่บ้านมานั่ง ผมบอกเลยว่าใครที่ได้นั่งแถว 2 แถว 1 แล้วเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันกว้างมันสบายมากส่วนเรื่องการขับขี่ เดี๋ยวไว้ลองขับแล้วเอารีวิวมาฝากกันอีกทีครับ วันนี้ลาไปก่อน ฝากไลค์ Subscribe นะครับ ติดตามคอนเทนต์ Motor Expo ของเรากันได้ต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์เลย ลาไปก่อน สวัสดีครับ